นี้มาดูรูปแบบการดำเนินงานของการประกันคุณภาพนะคะ รูปแบบหรือกระบวนการเนี่ยอันแรกก็คือเราก็ต้องเป็นไปตามเขาเรียกปรัชญาหรือวิสัยทัศน์นะคะหรือค่านิยมนะคะมอตโต้ของโรงพยาบาลเรามันเป็นยังไงของหน่วยงานหรือของรพสตเราหรือของ จังหวัดเรามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ เราก็ต้องล้อไปตามนั้นนะคะอันที่สองกำหนดมาตรฐานทุกระดับตั้งแต่ระดับโครงสร้าง กระบวนการระดับผลลัพธ์นะคะอันที่3กำหนดวิธีการวัดและให้ค่านั้นๆในสิ่งของในมาตรฐานนั้นๆจะต้องให้ค่าคะแนนออกมาให้ได้เพราะไม่งั้นมันจะเทียบกันไม่ได้และจะบอกไม่ได้ว่ามันผ่านหรือไม่ผ่านอย่างไรนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเมื่อเรากำหนด ค่าของการสิ่งที่เราจะไปวัดแล้วเราก็มาวิเคราะห์นะคะแปลผล แล้วก็จะต้องระบุให้ได้ว่าจุดเด่นจุดด้อยเป็นยังไงนะคะต่อมาก็คือนำจุดด้อยมาพิจารณาเพื่อแก้ไขปรับปรุงนะคะ เสร็จแล้วพิจารณาแนวทางก็ต้องมีทางเลือกหลายๆแนวทางให้เราเนี่ยมาร่วมกันคิดว่าเราจะเลือกเดินไปทางไหนแค่นั้นเองในการปรับปรุงเนี่ยงานหรือกิจกรรมต่างๆที่เราปฏิบัติกันในระบบบริการทางการพยาบาลของพวกเรานะคะแล้วก็นำแนวทางที่เลือกเนี่ยไปปฏิบัติค่ะ ทีนี้กลยุทธ์ก็คือเทคนิควิธีการหรือรูปแบบนั่นแหละในการทำประกันคุณภาพมีมากมายที่เราคุ้นหูกันบ่อยๆก็คือกิจกรรม5ส QCC นะคะกลุ่มสร้างคุณภาพงานการบริหารงานทั่วทั้งองค์กรหรือ TQM นะคะหรือมาตรฐานต่างๆนะคะก็คือ ISO 9000 HA JCI นะคะอันนี้ก็คือกลยุทธ์นั่นเองหรือเทคนิคหรือรูปแบบนะคะที่หน่วยงานหรือองค์การของพวกเรานำมาใช้ในการประกันคุณภาพ นี้กระบวนการควบคุมคุณภาพการพยาบาลนะคะ มันคืออะไรนะคะทีนี้เรามาดูคำก่อนนะคะมาตรฐานการพยาบาลเนี่ยก็หมายถึง ข้อความเวลาเราไปอ่านของกองการพยาบาลนะคะเขาจะเขียนมาตรฐานการพยาบาลไว้ก็คือข้อความที่อธิบายแนวทางปฏิบัตินะคะหรือวิธีดำเนินการที่ครอบคลุมขอบเขตของการพยาบาล เพื่อให้เกิดผลดีต่อการดูแลผู้ป่วยนะคะทั้งในส่วนของบุคคลครอบครัวและชุมชน ซึ่งเป็นข้อความที่วัดได้แล้วก็ต้องนำไปปฏิบัติได้จริงนะคะ อีกอันองค์ประกอบของระบบประกันคุณภาพก็คือ1เราจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานการพยาบาลก่อน เสร็จแล้วก็ กำหนดการตรวจสอบคุณภาพนะคะ Nursing Audit เสร็จแล้วก็เป็นการปรับปรุงคุณภาพ ทีนี้กระบวนการในมาตรฐานเนี่ยเราแบ่งออกเป็นหลายๆอย่างนะคะถ้าเราแบ่งออกเป็น มาตรฐานระดับสากลแล้วก็จะความหมายของเขาก็คือเป็นแนวทางในการกำหนดระดับดีเลิศตามความคาดหวังที่เป็นอุดมคติซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยถูกกำหนดโดยองค์กรวิชาชีพนะคะส่วนมาตรฐานระดับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็คือเป็นเนื้อหาที่กำหนดเป็นมาตรฐานมาจาก ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้มีความรู้ความสามารถเช่นนักวิชาการ ก็จะเขียนขึ้นมาในหน่วยงานนั้นๆเอาไว้ใช้ประโยชน์แต่ถ้าเมื่อไรเป็นสากลมันใช้ได้ ในวงกว้างกว้างกว่าระดับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทีนี้การกำหนดมาตรฐานนะคะก็คือการกำหนดขอบเขตหรือวัตถุประสงค์ที่จะควบคุมคุณภาพการพยาบาล ความสอดคล้องกันทั้งปรัชญามาตรฐานและวัตถุประสงค์ของหน่วยงานนะคะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าปรัชญาคืออะไรขององค์กรเรานะคะมาตรฐานที่เราจะเขียนขึ้นมาหรือจะกำหนดขึ้นมาคืออะไรนะคะ อันที่3การกำหนดมาตรฐานการพยาบาลในลักษณะกระบวนการผู้กำหนดต้องมีความรู้และความสามารถวิเคราะห์ปัญหาผู้ป่วย นะคะ ทีนี้ความสำคัญของมาตรฐานการพยาบาลนะคะคุณค่าต่อตัวเองก็คือ ใช้เป็นเกณฑ์ในการประเมินผลการปฏิบัติซึ่งจะช่วยทำให้พวกเราเนี่ยมีการประเมินผลการปฏิบัติงานของตัวเองว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่า ก็โดยไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์และมีการปรับปรุงการทำงานของตนเองเนี่ยทำให้ มีการทำงานที่ดีขึ้นนะคะอันที่2คุณค่าต่อวิชาชีพ ก็คือมีการนำหลักการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการแก้ปัญหาทางการพยาบาลแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยปฏิบัติงานอย่างมีศาสตร์นั่นเองนะคะก็คือปฏิบัติงานอย่างมืออาชีพสามารถวิเคราะห์วิจารณ์นะคะการให้การพยาบาลของตนอย่างมีเหตุผล ส่งเสริมความเป็นอิสระแห่งวิชาชีพนะคะหรือ professional autonomy เสร็จแล้วความสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมีคุณค่าต่อผู้ใช้บริการอันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยนะคะนิสิตว่า ผู้รับบริการเนี่ยก็จะต้องเป็นยังไงคะมีส่วนร่วมในการประเมินนะคะว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานจริงไหมนะคะ ทีนี้ประเภทของมาตรฐานการพยาบาลถ้าแบ่งตามแนวคิดของคาสและกรีนนะคะก็จะจำแนก ไว้เป็น2ประเด็นใหญ่ๆนะคะก็คือจำแนก ตามแนวคิดเชิงระบบเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3อย่างที่ เราได้ยินคุ้นๆหูกันก็คือโครงสร้างกระบวนการแล้วก็ผลลัพธ์นะคะเป็นมาตรฐานเชิงโครงสร้างหมายถึงอะไร เชิงกระบวนการหมายถึงอะไรเชิงผลลัพธ์คืออะไรนะคะอันที่2ก็คือจำแนกตามจุดเน้นของเนื้อหาก็คือ เนื้อหาทางด้านมาตรฐานการบริการพยาบาล Standard of Nursing Service กับมาตรฐานการปฏิบัติการพยาบาล Standard of Nursing Practice อันนี้เราก็ได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ทีนี้มาดูถ้าจำแนกตามแนวคิดเชิงระบบของที่เราบอกว่าแบ่งออกเป็น 3 ประเด็นย่อยๆ ก็คือเชิงโครงสร้างหมายถึงอะไรนะคะ structural standard ก็เกี่ยวข้องกับปัจจัยนำเข้าทั้งหมดเลยของระบบบริการนั้นๆ ได้แก่ปรัชญา วัตถุประสงค์ นโยบาย การปฏิบัติงาน โครงสร้างการบริหารงาน การจัดสรรทรัพยากรต่างๆ เช่น คนเงินของอะไรต่างๆ เนี่ยเขาเรียกมาตรฐานเชิงโครงสร้างนะคะ ส่วนมาตรฐานเชิงกระบวนการล่ะ ก็คือกิจกรรมการพยาบาลทั้งหมดนะคะที่ให้กับผู้ป่วย ก็คือกิจกรรมตั้งแต่ต้นจนจบ process standard นะคะ คือตั้งแต่ เริ่มต้นกระบวนการจนถึงขั้นตอนสุดท้ายของการให้กิจกรรมการพยาบาลกับผู้ป่วยนั้นๆนะคะ โดยระบุพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของพยาบาล วัดความสามารถในการปฏิบัติการพยาบาลด้วยกระบวนการพยาบาลว่า พยาบาลได้ทำอะไรให้แก่ผู้ป่วย ซึ่งจะนำไปสู่คุณภาพของการพยาบาล ในการพยาบาลนั้นๆนะคะ สุดท้ายก็คือ outcome standard มาตรฐานเชิงผลลัพธ์ เป็นการวัดผลการดูแลผู้ป่วยนะคะ โดยแสดงถึงพฤติกรรมที่ผู้ป่วยแสดงออกนะคะ ตามความคาดหวังว่า จะเปลี่ยนแปลงในทางบวกในกลุ่มของผู้ป่วยที่นะคะได้รับกิจกรรมการพยาบาลนั้นๆไป ทีนี้ถ้าจำแนกตามจุดเน้นของเนื้อหาก็คือมาตรฐานบริการกับมาตรฐานปฏิบัติการพยาบาล บริการก็เช่นกันก็คือปัจจัยนำเข้าของระบบบริการทั้งหมดนะคะ ก็คือ input ทางด้านการปฏิบัติหลักก็คือเน้นปฏิบัติการพยาบาลเลยนะคะ บ่งบอกถึงความรับผิดชอบและสมรรถนะของพวกเราว่าจะต้องทำอะไรได้เป็นต้นนะคะ ถ้าแบ่งตามแนวคิดของเมสัน ถ้าแบ่งตามแนวคิดของเมสันนะคะ ก็จะแบ่งออกได้เป็นประมาณ 5 แบบด้วยกันก็คือ มาตรฐานตามวิธีการปฏิบัติการพยาบาลคือ nursing intervention จะละเอียดขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะคะ มาตรฐานตามการวินิจฉัยการพยาบาลคือ nursing diagnosis นะคะ มาตรฐานตามการวินิจฉัยทางการแพทย์ medical diagnosis นะคะ มาตรฐานตามมโนทัศน์ทางการพยาบาลนะคะ หรือ concept มาตรฐาน การพยาบาลตามปัญหาสุขภาพและความต้องการพื้นฐานของผู้ป่วย health problem and needs นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไปหาอ่านได้ว่าเอ้ยมาตรฐานแบบ nursing diagnosis หมายถึงอะไรนะคะ เขาเขียนยังไงกันนะคะ ทีนี้ลักษณะของมาตรฐานการพยาบาลที่มีประสิทธิภาพก็คือ 1 ข้อความต้องชัดเจน ผู้นำไปใช้ต้องเข้าใจตรงกันนะคะ เหมือนเราเขียนมาตรฐานในการปฏิบัติการพยาบาลผู้ป่วยที่ใส่ สายสวนปัสสาวะนะคะ อย่างเงี้ยเพื่อลด complication ต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการสวนปัสสาวะ ฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจตรงกัน และเอามาตรฐานนี้ไปใช้ในรูปแบบเดียวกันนะคะ แล้วก็ต้องเป็นไงคะ ปฏิบัติได้ครบถ้วนไม่ต้องมีการมาซักถามอะไรแล้วฉะนั้นต้องชัด อันที่สองมาตรฐานอยู่ในขอบเขตที่สามารถกระทำได้ไม่ซับซ้อนนะคะ อันที่สามคือวัดได้อันที่สี่มีความยืดหยุ่นสามารถเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับสถานการณ์หรือบริบทของวอร์ดหรือแผนกนั้นๆได้ หลักสำคัญของการกำหนดมาตรฐานการพยาบาลนะคะก็คือข้อความของมาตรฐานต้องมีความชัดเจนอย่างที่บอกไปแล้วนะคะต้องถูกต้อง ผู้นำไปใช้ต้องเกิดความเข้าใจตรงกัน อันที่สองคือสามารถปฏิบัติให้ประสบผลสำเร็จได้นะคะสามเนี่ยวัดได้ในรูปหน่วยที่สามารถเปรียบเทียบได้ด้วยนะคะต้องวัดค่าออกมาได้ มาตรฐานต้องยืดหยุ่นได้ นะคะ ส่วนประกอบในการเขียนมาตรฐานการพยาบาลอันนี้บอกไว้ให้นิสิตพอเป็นไอเดียเฉยๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะ ใช้เลยแล้วก็มีคนเขียนให้เราแล้วหรืออื่นๆนะคะหรือเราจะสร้างมาตรฐานขึ้นมาใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ ฉะนั้นจะต้องมีหัวข้อมาตรฐานว่าเป็นหัวข้อประเภทใดเช่นมาตรฐานเชิงโครงสร้างนะอันนี้ ฉบับนี้คือมาตรฐานเชิงกระบวนการฉบับนี้คือมาตรฐานเชิงผลลัพธ์ฉะนั้น ส่วนประกอบของแต่ละ รูปแบบของมาตรฐานจะต่างกันไปนะคะข้อความของมาตรฐานต้องเป็นจุดมุ่งหมายหรือผลลัพธ์ที่ต้องการจุดเน้นในแต่ละด้านนั้นๆให้ชัดเจนนะคะ การจัดองค์กรและการบริหารงานเนี่ยต้องเอื้อให้หน่วยบริการในความรับผิดชอบเนี่ยต้องจัดบริการพยาบาลได้อย่างมีคุณภาพด้วยค่ะ นี่ขั้นตอนในการนำมาตรฐานการพยาบาลไปใช้ในหน่วยงานก็คือนี่แหละอันแรกก็คือสำคัญมากก็คือ understanding ต้องเข้าใจตรงกัน แล้วก็ต้อง commitment ร่วมกันว่าจะต้องพัฒนานะจะต้องเอามาตรฐานนี้ลงไปสู่การปฏิบัติให้ได้เพื่อคุณภาพในการดูแลที่ดีขึ้นนะคะ แล้วต้องมี policy แล้วก็ policy on quality นั่นเองนะคะ organizational หรือ organization for quality standard setting system for quality นะ capability นี่ก็สำคัญนะคะ capability ก็คือต้องเพิ่ม สมรรถนะหรือเพิ่มทักษะหรือเพิ่มความเชี่ยวชาญชำนาญนะคะให้กับคนในองค์กรนะคะเพื่อไปสู่คุณภาพให้ได้ อันที่ 7 คือ control นะคะ for quality 8 teamwork ก็สำคัญนะคะ 9 คือ implementation of nursing standard ก็คือนำลงสู่การปฏิบัติ ทีนี้ ในประเด็นการปรับปรุงคุณภาพ quality improvement นะคะ ก็คือ เป็นกระบวนการนำกลไกต่างๆที่จะปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่องเนี่ย รวมทั้งการจัดทรัพยากรมอบหมายให้บุคคลทำโครงการนะคะพัฒนาคุณภาพ ฝึกอบรมนะคะให้ ให้ดำรงรักษาไว้นะคะ ให้มีโครงสร้างที่ชัดเจน ง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนมากมาย ดังนั้นในการปรับปรุงคุณภาพ ขององค์กรเนี่ยแบ่งออกเป็น2ระดับก็คือปรับปรุงคุณภาพนอกหน่วยงานกับ ในหน่วยงานฉะนั้นเรามาดูว่า นอกหน่วยงานเนี่ยมันก็ไม่ยากอะไรก็คือเช่นสภาการพยาบาลควบคุมคุณภาพพวกเราอีกทีหนึ่งนะคะก็จะมีเกณฑ์มีมาตรฐานโน้นนี้นั้นมาควบคุมกำกับพวกเรานะคะเช่น จะไปให้ยา มะเร็งจะต้องไปผ่านการอบรมโน้นนี้นั้นซึ่งก็ออกข้อบังคับมาให้พวกเราปฏิบัติตาม นะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือการปรับปรุงในหน่วยงานก็จะเป็นระดับหอผู้ป่วยหรือระดับแผนกการพยาบาลก็อาจจะไปใช้การตรวจซ้ำก็คือ การลงประเมินนั่นแหละการทวนสอบนะคะการลงไป ตรวจสอบหรือ ควบคุมดูแลหรือการไป ออดิตนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างการให้คำปรึกษาการให้การฝึกอบรม แล้วก็มีการประเมินหรือลงโทษเพื่อให้มีการปรับปรุงคุณภาพงานนะคะช่วยให้งานมีเป้าหมายอย่าพูดถึงการลงโทษ เขาอาจจะใช้คำอีกแบบหนึ่งก็คือมีการประเมินแล้วก็มีการ เสนอแนะให้การเสนอแนะนะคะให้ข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนางาน ให้มันดีขึ้น ทีนี้ขั้นตอนในการประเมินและปรับปรุงคุณภาพในระบบบริการพยาบาลนะคะก็1ต้องมีมอบหมายความรับผิดชอบให้ชัดเจนก่อนว่าใครตรงไหนจะทำอะไรนะคะกำหนดขอบเขตของการดูแลและการบริการให้ได้ แล้วก็กำหนดลักษณะสำคัญของงานนั้นๆนะคะว่ามันคืองานอะไรจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อีกอันคือกำหนดตัวชี้วัดให้ชัดนะคะ กำหนดเกณฑ์บอกระดับคุณภาพว่าจะต้องผ่าน จาก10ข้อจะต้องผ่าน8ข้ออะไรแบบนี้นะคะรวบรวมและจัดกลุ่มข้อมูล ประเมินว่าการดูแลที่ให้แก่ผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาอะไรนะคะ ลงมือปฏิบัติโดยกำหนดแผนนะคะปฏิบัติซึ่งจะต้องเห็นชอบตรงกันทั้งหมดทั้งระบบนะคะแล้วก็ เอาจึงจะทำให้การนำลงไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ประเมินผลการปฏิบัติแล้วก็บันทึกความก้าวหน้าไว้นะคะสื่อสารข้อมูลนะคะ เพื่อร่วมกันหาว่าเราจะวนรอบใหม่อีกรอบนี้ในประเด็นไหนอย่างไรบ้าง ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องการตรวจสอบนะคะคุณภาพ ของการพยาบาลนะคะก็คือเป็นการวัดคุณภาพการพยาบาลที่ผู้ใช้บริการเนี่ย ได้รับจากเราอะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะเป้าหมายของการตรวจสอบก็มุ่งเน้นไปที่นั่นแหละลูกค้าของพวกเราหรือผู้รับบริการของเรานะคะ ขั้นตอนก็คือทำความเข้าใจกับเครื่องมือที่เราจะเอาลงไปตรวจสอบนะคะหรือมาตรฐานการพยาบาลที่จะใช้เพื่อการตรวจสอบ ลงมือตรวจสอบโดยเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน วิเคราะห์ข้อมูล อภิปรายผลให้ได้ หลังจากการตรวจสอบและเก็บข้อมูลมาแล้ว คล้ายๆงานวิจัยเลยนะคะ รายงานผลคุณภาพการพยาบาลต่อหน่วยงานของพวกเรา แล้วก็ติดตามและประเมินผลเป็นระยะนะคะ และรายงานให้กับผู้บริหารทราบ ทีนี้เรามาดูว่ารูปแบบของการตรวจสอบคุณภาพการพยาบาลเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 วิธีนะคะ ก็คือ คุณภาพการพยาบาลด้านโครงสร้างเนี่ยก็คือเป็นการประเมินคุณภาพในการจัดระบบงาน เพราะเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่เราวางระบบดีเนี่ยงานก็จะมีประสิทธิภาพนะคะ โครงสร้างก็คือคนเงินของสิ่งของต่างๆที่เราจัดการเพื่อการพัฒนาคุณภาพเนี่ย มันโอเคไหม มันบรรลุวัตถุประสงค์หรือยัง เงินที่ใช้ไปคุ้มค่าคุ้มทุนไหมนะคะ อันที่2ด้านกระบวนการล่ะ เราวัดคุณภาพการพยาบาลจากกิจกรรมการพยาบาลโดยใช้เกณฑ์เป็นเครื่องมือในการประเมินนะคะ เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้ว เราขึ้นวอร์ดเนี่ยเรารู้แล้วกิจกรรมการพยาบาล 1 2 3 4 5 เนี่ยเราจะประเมินคุณภาพยังไงในกระบวนการที่เราให้การดูแลคนไข้ในระบบนั้นๆนะคะ อีกอันคือ เราจะตรวจสอบคุณภาพด้านผลลัพธ์ทางการพยาบาลโดยสังเกตพฤติกรรมผู้ป่วยก็ได้ หรือผู้ใช้บริการของพวกเรา แล้วก็ครอบครัวนะคะ ผู้ดูแลแล้วก็เปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน หรือผลลัพธ์ทางการพยาบาลที่เราเขียนไว้ในมาตรฐานกันนะคะ